นี้นะคะมาดูเรื่องที่หลาย ๆ ท่านต้องดูเอาไว้นะคะเพราะว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ถ้ารู้เท่าไม่ถึงการ
อืมครับ
สมมุติเราชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้
ครับ
แล้วมือเปียกน้ำนะคะ ถ้ามีสายเข้าก็ต้องดูอันนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
อืมอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณท่าเรือแกลงค่ะ นางสาวเกวลินบุญร่มเย็นอายุ ยี่สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บที่มือขวา แล้วก็ลิ้นคับปากตัวเกร็งพูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไปรับโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากมีสายเข้าแล้วมือถือนั้นชาร์จเอาไว้ด้วยนะคะ ตอนที่มือเปียกน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง มือถือเมื่อกี้นี้อยู่ในที่เกิดเหตุก็พังจากแรงระเบิดนะคะ ก็พบว่าเขาชาร์จเอาไว้แล้วเขาไปซักผ้า
ค่ะ
แล้วเสียงเรียกเข้าดังขึ้นก็เลยรับสายทั้งๆที่มือเปียกนั่นแหละนะคะ ไฟก็ช็อตโทรศัพท์มือถือแล้วก็ระเบิดคามือค่ะ เจ้าหน้าที่คาดว่าน้ำเป็นตัวนำกระแสไฟนะคะทำให้เกิดการช็อต แล้วพอระเบิดใส่มือแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็ยังทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระตุกแบบเฉียบพลันทำให้เกิดอาการลิ้นคับปากพูดไม่ได้ตามมาด้วยค่ะ คุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่แขนข้างขวาจะได้รับบาดเจ็บพิการสูงนะคะ แต่ว่าต้องตรวจและรักษาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมนะฮะเคยมีอาจารย์วิศวกรด้านไฟฟ้าเนี่ยเขาเคยแนะนำนะครับว่าสมมุติเราซักผ้าอยู่หรือออกจากห้องน้ำแล้วมือเปียกๆจะรับโทรศัพท์เนี่ยนะฮะก็ให้กดเป็นลำโพงเอา
อืม อืม
อืม
อย่าเอามาขึ้นไว้กับมือ
ค่ะ
อ้อ
นะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการถูกไฟดูดได้
ค่ะ
อา
กดเป็นลำโพงเอานะฮะแล้วพูดแล้วก็ให้ใส่รองเท้าด้วยไปจะได้ตัดวงจรไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นะแต่ว่าสำหรับผู้ชายถ้ากดลำโพงแล้วเสี่ยงต่อแม่บ้านจะได้ยินเนี่ยรับไปเถอะครับ
อา ใส่บลูทูธได้ไหม?
เออใช้ถือเอาเถอะครับอย่าเปิดลำโพง
เสี่ยงพอกันค่ะ
<laughs> ไม่เสี่ยงแบบนั้นดีกว่า
เสี่ยงพอกันค่ะ
อืม